วันนี้จะมา แนะนำวิธีตั้งค่า บูตนะครับ เป็นการตั้งค่าบูตจากเครื่อง ให้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ทำ diskless ที่ร้านเกม สามารถมองเห็นเครื่องลูกได้นะครับ ซึ่งการตั้งค่าแบบนี้ รู้สึกว่าในบอร์ดรุ่นนี้เขาจะเรียกว่าการตั้งค่าบูตแบบ UEFI ซึ่ง พวกบอร์ดรุ่นใหม่ๆ gen ใหม่ๆเนี่ย จะใช้วิธีการบูตแบบนี้ กันแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการบูตให้นะครับ ว่ามันต้องทำยังไง ก่อนอื่นนะครับบอร์ดตัวนี้จะชอบมีปัญหากับช่าง หรือ คนที่ทำ diskless เป็นประจำก็คือจะเป็นบอร์ดของ เป็นบอร์ด ของยี่ห้อ Colorful เป็นบอร์ดรู้สึกมันว่าจะเป็นบอร์ดที่เพิ่งทำผลิตออกมานะครับ การ์ดแลนของตัวบอร์ดตัวนี้จะใช้เป็นการ์ดแลน Intel รุ่นนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าให้นะครับ ก็คือ เมนบอร์ดตัวนี้เป็นเมนบอร์ด H610M-K M.2 V20 อันนี้คือโมเดลเต็มของมันนะ ซึ่งวิธีการตั้งค่าของมัน เมื่อเราลงเครื่องทำ Image ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์เสร็จหมดแล้ว เครื่องลูกให้มาตั้งค่าที่ Advanced ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยจะตั้งไว้ที่ 2 จุดนะครับ ก็คือตัวแรก ให้เรามาเลือกเมนู Advanced แล้วมาเลือกตัว Onboard Device ปึ๊บ กดเข้าไป มองเห็นไหมครับ ให้มาเลือกตัวเมนูที่เป็น PXE Boot ROM ตัวนี้นะ ซึ่งแต่เดิม มันจะเป็น Disable ถ้าเป็นบอร์ดเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ให้มาเลือกเป็น UEFI ตัวนี้ แล้วก็ ให้กด back กลับคืนมา go back directory นะครับ แล้วก็ให้มาเลือกเมนูล่างสุดก็คือ CSM configuration ประมาณนี้ แต่เดิม ถ้าเรายังไม่ตั้งค่าอะไร มันจะมีแค่เมนูตัวนี้ขึ้นมาแค่ตัวเดียว มันจะขึ้นไว้ที่ disable นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง disable ให้ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรมันไว้นะครับ ก็คือ พอเรามาที่เมนูแล้ว เมนูนี้แล้วให้มา enter ที่เมนูนี้แหละ CSM support enter มองเห็นไหม ให้มาเลือกเป็น enable นะครับ แล้วรู้สึกว่าถ้าเราเปิด enable ตัวนี้มันจะไปอิงกันกับตัวที่เราเปิด UEFI เมื่อกี้ เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มนะครับ ให้เราเลื่อนมาดูตรงเนี้ย ตรงเมนูที่ชื่อว่า boot option filter มันจะอยู่ที่ UEFI only ตัวนี้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับ จากนั้นก็ F10 โอเคได้เลย เจอ IP เครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้ว ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย